สำหรับใครที่แบบอยากแต่งหน้าใช่ไหม แต่ไม่อยากใช้รองพื้นที่มันทำให้รู้สึกว่าหน้าเราเหนียวเหนอะหนะหรือหนาเนี่ย มีอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือเราใช้คุชชั่นแทน เอ๊ะวันนี้ซื้อตัวนี้มาลอง โดยส่วนตัวเนี่ยเจเจเป็นคนชอบแต่งหน้าโดยโทนลุค matte matte ไม่ชอบลุควาวหรือลุค glow นะคะ เลยมักไม่ค่อยใช้คุชชั่น มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก แล้วก็เป็นคุชชั่นที่คุมมันนี้ มีพับมาให้แล้วข้างใน เนื้อแป้ง มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็แค่ทาครีมบำรุงไม่ต้องทากันแดด แล้วก็ค่อยๆกด เจเจซื้อเบอร์ ซี หนึ่ง มานะ ค่อยๆ tap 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 นี่ทาแล้วครึ่งหน้านะคะว่าให้ความ glow นิดๆนะคะ ให้ความรู้สึกบางเบาไม่รู้สึกเหนอะหนะปกปิดได้นะระดับหนึ่งนะ อย่างรอยคล้ำใต้ตาเนี่ย บางทีอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยถ้ากรณีคนที่ตาคล้ำมากๆนะ อย่างเจเจเนี่ย รวมๆแล้วก็โอเคนะ อืมทาเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้ แต่งหน้ากันต่อจ้ะ วันนี้ใช้ลิปสติกแท่งเดียวยาวเลย Love You Joy นะ ลุคของการใช้คุชชั่นแต่งหน้าแล้วก็เจเจก็แต่งเบาๆ แค่นี้แหละจบเลย